เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของ Solo Channel นะครับผม เกมนี้ได้เล่นเป็น Nakroth นะครับ ในตำแหน่ง jungle นะครับ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ที่เขายกเลิกระบุตำแหน่งมานี่ รู้สึกจะมั่วกันมากเลยนะครับช่วงนี้นะ เดี๋ยวเกมนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนไอเทมกันนิดนึงนะ เพราะว่า Broken Spear เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบาแล้วนะครับ จะมาเล่น ไอเทมยุคบุกเบิกนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือ Spear of Longinus นั่นเองนะครับผม เป็นไอเทมหลักของ Nakroth ตั้งแต่ยุคซีซั่นที่ 4 ซีซั่นที่ 5 นะครับผม จะเอากลับมาลองเล่นดูนะครับ เพราะว่าSpear of Longinus นะครับ มันยังบวกพลังโจมตีให้ 80 นะครับ 80 หน่วย กับลด cooldown ให้อีก 15% นะครับ เผื่อกรณีฉุกเฉินที่เราแบบจ่าย skill 1 skill 2 แล้ว ulti นะครับ ไอพลังแฝงของเราเนี่ยที่เป็น Devil นะครับ มันจะยิ่งช่วยลด skill 1 กับ skill 2 ให้เรากลับมาใช้ใหม่ได้อีกรอบในทันทีเลยนะครับ อย่างบางคนก็จะเล่นเป็นมุรามาสะนะครับ ตัวนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เจาะเกาะกับพวกฮีโร่ตัวแทงได้ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ โอ้จินนา เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีใครจับนะครับ แต่ก็ยังพอได้อยู่นะ เราโดนตัดเลสไปนะครับ ไม่เป็นไร กลับไปฟาร์มก่อนนะครับผม ไอเทมชิ้นแรกก็จะขึ้นเป็นSoul Reaver เลยนะครับ ไอเทมป่าเลยนะ ชิ้นใหญ่เลยนะครับผม ต่อสักหน่อย จริงๆเลสเราถูกตัดเราไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะครับ แต่บูเนี่ยเราจะขาดไม่ได้นะครับ ลิกเตอร์จะโดนหรือเปล่า น่าจะรอดอยู่นะ ตอนนี้เราเจอป่าฝั่งตรงข้ามเป็นแบ็กแมนนะครับ เวลาสังเกตง่ายๆก็คือ ดูกระพริบกระพริบไว้ มันกระพริบเมื่อไหร่นั่นคือเราควรออกนะครับ อย่าไปยืนเตะตาให้มันมาไล่คิวเราได้นะครับผม ไม่ได้แก๊งกับเพื่อนเลย ฟาร์มไปก่อนครับไม่เป็นไร เพื่อนยังจะมาดูดเวลอีกนะ เดี๋ยวเตรียมเข้าเลนกลางนะครับผม ช่วยเพื่อนเคลียร์ creep จะได้ EXP ไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้เงินไปด้วย ช่วงต้นเกมนะครับ ถ้ายัง gank ไม่ได้นะครับ ก็พยายามเร่งฟาร์มนะครับผม รีบฟาร์มให้เสร็จนะครับ จะได้รีบออกไปช่วยเพื่อนได้นะครับผม เหมือนเพื่อนจะเอาละ เฮ้ย แบ็กแมน เดียหลบ skill 2 แบทเทิลแรงมันได้นะครับ โอ้จินนาเราใส่ไปแล้ว ดูจังหวะไปครับ เหมือนคาเฟนี่เขาจะแหลมนะ ล้วงเข้าไป สวยครับ แบ็กแมน แบ็กแมน จ้องแบ็กแมนไว้ ยก มอทอส สวย ได้มาตัวเดียวไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าช่วยเพื่อน เดี๋ยวเราจะต่อด้วยมังกรใหญ่เลยนะครับผม เก็บ object ก่อน ทีมเราจะได้เกิดเร็วๆด้วยนะครับ แต่จริงๆมังกรใหญ่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยใช่แบบว่า จุดพลิกแล้วนะครับผม แค่ช่วยให้ทีมเราได้เงินขึ้นมาหน่อยเดียวเท่านั้นเองนะครับ เราจะเปลี่ยนไอเทมนิดนึงนะครับ ชิ้นที่ 5 จากเฟเนทูธนะครับ ดาบแดงเปลี่ยนเป็นทอยนะครับผม เพราะฝั่งตรงข้ามโรมเป็นกิลเดอร์นะครับ แล้วก็มีทูเลนด้วยนะครับ กิลเดอร์ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับ จะห่วงก็ทูเลนนั่นแหละ เพราะว่า ถ้ามันไอเทมมันมีเนี่ย เราจะโดนค่อนข้างหนักนะครับผม ไอไฟ spark เนี่ย ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มาก็ฟาร์มต่อไปนะครับผม หาเงินไปก่อน ไม่ต้องรีบ เหมือนข้างล่างเขาจะ fight กันอีกแล้วใจเย็นศัตรูหายไปแล้วเพื่อน แบ็กแมนจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า ลงไปช่วยข้างล่างก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไอเทมชิ้นที่2มาแล้วนะครับ เป็นรองเท้ากันซีซีนะ ล้วงไม่ถึงคาเฟนี่ <laughs> เอาแทงก่อนก็ได้นะ โอ้แบ็กแมน ยกให้เพื่อนก่อนครับ ออก ออก ใครไม่ออกนาคอสออกแล้วนะครับ สวย สวย ตีสักที ลิกเตอร์ ทำไมลิกเตอร์มารอนานจังเลยเพื่อน เพื่อนก็ fight กันจนเสร็จแล้วนะ ไอ้นี่ยังยืนแช่ ดูมันยังแช่อยู่เลยนะ กลับมาฟาร์มเอาเลสก่อนนะครับผม ดูสิลิกเตอร์ มันรอล้วงใครอยู่เนี่ย โอ้โหแบ็กแมนเติมล่างแล้ว ชิบหายแล้วเพื่อนลิก ลิก ลิก มาช่วยแล้วเพื่อน นอนไปเรียบร้อย2ตัว แช่นานเกิน เดี๋ยวมันล้วงใครอะเหมือนมันจะล้วงคาเฟนี่นะครับ ได้ไหมนะ skill 2 skill 2 คุ้มไหมเนี่ยแรกเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจร่มๆนะครับ กลับไปฟาร์มต่อนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราจะขึ้นเป็นSpear of Longinus เลยนะครับผม จะได้มีไอเทมช่วยเร่ง damage อีกไอเทมหนึ่งโอ้แบ็กแมน ไอ้นี่นี่มันไวจริงๆนะ ดีนะเราเห็นไอ้ สัญลักษณ์บนหัวก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มก่อนนะครับ ไม่น่าจะมีช็อตไฟให้เราเข้าไปบวกแล้วนะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ อย่าลืมไปติดตามเพจSolo Channel Gamer ด้วยนะครับเผื่อจะได้มีโอกาสมาเล่นด้วยกันนะ เหมือนแบ็กแมนจะอยู่นะ เฮ้ย กินนาออกออก สวย สวย เออ ทูเลนนิ่งเลยนะครับ ดีนะครับ เราโดน skill แบ็กแมน ไม่ทุก skill นะ ถ้าโดนทุก skill เนี่ยเราเจ็บได้นะครับผม แล้วก็ยังดีมีจินนาอยู่ข้างๆนะ ให้จินนารับ damage ไว้นะครับ คาเฟนี่คาเฟนี่ ulti เข้าไปครับ สวย แทงอีกสักตัว เออ ช็อตเมื่อกี้จินนาเรามี ulti นะครับ ก็เลยใช้ดูดเลือดสวนกับแบ็กแมนที่จ่าย damage ไปแล้วเมื่อกี้ได้นะครับ ดีเราหลบทันด้วยแหละ จะมีใครมาไหมเนาะ ไม่น่าจะมีใครมานะ เดี๋ยวเรากลับเข้าฟาร์มก่อนเลยนะครับผม แล้วลิกเตอร์แม่ นึกว่าจะได้แบ็กแมนไปอีกตัวนะ 7 นาทีได้บอกคิวแล้วเหรอ ไม่รู้ไปได้ค่ามาตอนไหนบ้างนะครับผม จังหวะเพื่อนเขาบวกกันด้วยแหละ เราไม่ค่อยได้สังเกตนะครับใส่อย่างเดียวนะครับ หวังแค่ช่วยเพื่อน เคลียร์ creep เลนล่างก่อนนะครับ เหมือนลัมเบอร์จะอยู่ตัวเดียวนะ ตี creep อย่างเดียวเลย พยายามให้ creep เราชนป้อม คอยได้มากที่สุดนะแบ็กแมนเจียดแบ็กแมน ulti แล้วอย่างนี้ก็เสร็จดิ เอากระโดดวืดไปอีก เกือบโดน ulti ลัมเบอร์นะครับใจเย็นๆแบ็กแมนไม่น่าเข้าแล้วนะครับ ยอมแทงได้เลย ไปไหนเพื่อน เพื่อนรอเพื่อนด้วย เออ สวย <laughs> ตอนนี้ก็ได้ไอเทมชิ้นที่ 4 มาแล้วนะครับ เป็นโอมิอาร์มนะครับ ก่อนหน้านี้ ได้เป็น Spear of Longinus มาแล้วนะครับ เกมนี้เหมือนแบ็กแมนจะไม่ค่อยเกิดนะครับ เราเลยเล่นง่าย โอ้โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว งัดมัน เจ็บสิครับ จริงๆเหตุผลที่เลือกSpear of Longinus มานะครับ เพราะว่ามันบวกเลือดให้ด้วย 500 นะครับทำให้ กล้าเล่นนะครับ ทำให้เรากล้าล้วงเข้าไปได้นะครับ เหมือนอย่างแบ็กแมนเนี่ย มัน damage ค่อนข้างแรงก็จริงนะ แต่เรามีไอเทมที่มันบวกเลือดให้ด้วยนะครับ มันก็ดูเหมือนเราถึกไปเลยนะ กลับมาฟาร์มต่อนะครับผม เร่งหาไอเทมก่อน เดี๋ยวเราจะปล่อยมังกรไว้ที่เลนบนนะครับผม แล้วก็จะไปเคลียร์ creep เลนอื่นนะครับ เพราะว่าตำแหน่งบนเนี่ย ทีมเราเนี่ยไปกันครบแล้วนะครับ 4 ตัว ส่วนเราก็เป็นตัวแยกดันไปเลยนะครับ เตรียมไปทำ creep เลนล่างนะครับผม creep เลนกลางขึ้นสูงละ เดี๋ยวค่อยแวะมาเอา blue มาเคลียร์ creep ก่อน ดัน creep ให้ขึ้นสูงไว้ก่อนนะเอาลิกเตอร์นอนไปแล้วเหรอ อ๋อจินนาก็ไปอีกคนหนึ่ง จะล้วงได้ไหมเนี่ย คาเฟนี่ งัด โอ้ย ลัมเบอร์มาขวางไว้พอดีนะครับ ออกก่อน ออกก่อน ต่ออยู่ห่างๆไว้ ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน อยู่เยอะจัง ลัมเบอร์ เห็นลัมเบอร์แล้วหิว เห็นลัมเบอร์แล้วหิว รู้นะว่าเอามันไม่ตายนะ แต่หยอกสักหน่อยนะครับ เมื่อกี้ถ้าหยอกจนสุดอะ เราอาจจะตายเองได้นะครับผม คิดซะว่าหยอกแท้งนะครับ ล้วง ล้วง โอ้โห มันขยับออกทันนะ ตอนนี้ก็ได้ไอเทมชิ้นที่5เป็น ทอยมาแล้วนะครับผม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เอาไว้กันทูเลนได้นะครับ หยอกลิกเตอร์ โอ้โห อันติเลย แบ็กแมนก็อันติอีก ไม่โดนสักอย่าง มาโดน skill stun กิลเดอร์แทนนะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไปหาเลือดก่อนนะครับ ไป หาเลือดเสร็จก็เตรียมเข้าต่อนะครับผม เหมือนเพื่อนเราจะบวกอีกแล้ว เอาเพื่อนยกให้แล้ว เสียจังหวะแล้ว ทูเลนมึงบินเท่จังเลย <laughs> เพื่อนก็บวกกันป้าบป้าบ ไอ้นี่มันบินเฉยเลย ตีสักหน่อย สวยครับ มีทอยมันเลยทำให้กล้าเล่นด้วยนะครับ มันโดน damage ของตัวเวทเนี่ย ค่อนข้างเบา ลัมเบอร์ สวย จบกันไปแล้วนะครับ ฆ่ามากี่ตัวเนี่ย จำไม่ได้แล้ว น่าจะ9ตัวนะครับผม แต่ที่แปลกเลยก็คือเกมนี้ไม่ตายเนี่ยแหละครับ ปกติเนี่ยมันจะต้องมีบ้างอะ สักตัว2ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นคอน 59 ดาวแล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเล่น Nakroth ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามเพจ Solo Channel Gamer ด้วยนะครับ เผื่อจะมีโอกาสมาเล่นด้วยกันนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย